เมื่อมาแถวสถานีนะคะ เราก็จะพามาร้านที่ขายมาซาล่าโดซ่า ขึ้นชื่อว่าอร่อยที่สุดในปัตนา คือร้านนี้นะคะ บันซี่บิฮาน เปิดเมนูดูก่อน สมัยก่อนที่มาเนี่ย แหมพูดคำว่าสมัยก่อนเหมือนกับว่ามันนานมากแล้ว ไม่ใช่นานมากค่ะ แค่ประมาณปี ปีหนึ่ง เพราะว่าปีหนึ่งที่แบบต้องเก็บตัวอยู่บ้านเนาะ จะมีขายทุกอย่างเลย รวมถึงเมนคอร์ส ก็คือมีอินเดียน อินเดียใต้ เอ่อ อาหารจีน แล้วก็พวกเมนคอร์สทั้งหลาย แต่ที่มาคราวนี้ รู้สึกว่าจะไม่มีค่ะ พวกโรตีอะไรพวกนี้ เราก็เลยจำเป็นจะต้องกินโดซ่าอย่างเดียว แถมลูกสาวไม่ชอบด้วย ลูกสาวไม่ชอบกินอาหารใต้ นางเลยสั่งไอศครีมมา เห็นแต่ก็จะแอบดูรอบร้านนะคะ ร้านนี้คนจะเต็มตลอด เมื่อตอนที่แม่หญิงเข้ามานี้ก็ได้รอคิวนะ ไม่ได้เข้ามาเลย คนเต็มเขาจะต้องเคลียร์โต๊ะก่อนแล้วถึงจะปล่อยให้เราเข้าไปได้ อารมณ์ประมาณ เอ็ม เค นะคะ เอ็ม เค สุกี้ยืนรอหน้าร้าน ร้านนี้ราคาขยับขึ้นมาพอสมควรเลย โดซ่านี้อันนึงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รูปีอันนี้คือแกงซามเบอร์แล้วก็มะพร้าวชัตนี่นะคะ เขาให้มาสองชุดเลย เห็นมาสองคนเราจะแอบดูไส้นิดนึง คือถ้าใครที่มาเมืองนี้แล้วอยากจะกินมาซาล่าโดซ่า ก็จะได้รับคำแนะนำว่าให้มากินที่ร้านนี้ คือจะไม่ผิดหวัง แต่ถ้าถามแม่หญิงนะ แม่หญิงก็กินมาหลายร้านนะ จะไม่บอกหรอกว่ากินมาทั่ว เพราะว่าใครจะไปกินได้ทุกร้าน มันใหญ่มากนะ มันก็มีเป็นร้อยร้อยร้านแหละ แต่โอเค รสชาติก็โอเคใช้ได้ไม่อายเขา ที่นี่ใช้กุ๊กที่มาจากภาคใต้เลยนะคะ ก็คือเขาไม่ได้ใช้กุ๊กท้องถิ่น ไม่ใช่ว่าเออในในในรัฐนี้มีใครที่ทำมาซาล่าโดซ่าเป็นแล้วก็เอามาเป็นกุ๊กไม่ใช่นะ import มาจากแดนใต้เลย กินอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้น รสชาติก็น่าจะได้แบบต้นฉบับอยู่เหมือนกัน แต่เขาอาจจะมีปรับเล็กน้อย เพราะว่าทางเหนือกับทางใต้เขากินรสชาติไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แล้วตัวแป้งก็กรอบใช้ได้เลย คุณลูกสั่งไอศครีมช็อกโกแลตมากิน ลูกเดียวนี้ แปดสิบรูปีนะ ถ้าจำไม่ผิด เรียบร้อย นี่คือซากอารยธรรม เขาเอาน้ำตาลกรวดกับยี่หร่าหวานมาเสิร์ฟละ กินเสร็จแล้วเนาะ ไป เรากลับบ้านได้แล้วทีนี้